เจ๊เสานะครับพาของหายากไหมพวกเราดูถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับ
อืม
รุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็นนะครับแบงค์500นะครับราชินีรุ่นนี้หายากจริง
ราชินี
รุ่น 500 หายากจริงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีก็สามารถบอกได้ว่าอยากขายเท่าไหร่เนาะส่วนเจ๊เสาอยากขายที่ใบละ
อืม
3,000 บาทครับส่วนแบงค์500 โบราณแบบนี้นะครับเจ๊เสาก็ปล่อยที่ใบละนะครับ 3,000 บาทเหมือนกันถ้าใครอยากได้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปหรือเพื่อนๆมีถูกกว่าก็สามารถบอกมาได้เช่นเดียวกันนะครับมาครับเจ๊เสาต้องบอกกันก่อนว่านะครับในประเทศไทยเราอ่ะจะมีการขายทั้งหมด3แบบ
อืม
3แบบ
ใช่
แบบที่1ชอบไปทักแชทกับพวกโจร
เออ
พอทักแชทกับพวกโจรพวกโจรจะบอกว่าให้ใบเป็นแสนลุย
อืมใช่ใช่
พอให้เป็นแสนเสร็จมันจะหลอกว่าต้องเสียค่านู่นนี่นั่นก่อน
อืมอืม
นะครับนั่นคือแบบที่1พอเราไปจ่ายให้พวกโจรที600ใบรับรองสมาคมอะไรแบบนั้นอ่ะมันบล็อกเราเลย
นั่นแหละเออ อืม
มันหลอกแบบที่1มันหลอก แบบที่2เราไปขายให้ร้านค้าราคาถูกๆแล้วร้านค้าเขาไปขายทำกำไร
อืม
ไปขายแบบทำกำไรได้เยอะแต่แบบที่3เนี่ยเราให้ลูกค้านะครับสามารถต่อรองกันได้ใต้คลิปนะครับ
อืม
แบบนี้ถ้าเกิดมันเป็นความพอใจซึ่งกันและกันเนี่ยเหมือนเนี่ยเมื่อวานที่ไลฟ์สดกันเนี่ยป้าแด
อืม ขายได้เลยนะ
งขายหมูขายได้แล้วเลยป้าแดงขายหมูเนี่ย เขาขอซื้อกันในไลฟ์อ่ะเขาขอซื้อกันไปใบละ200 บาทในไลฟ์สด
อืม
ในไลฟ์สดเขาขอซื้อไปก็จะมีเพื่อนๆขอซื้อมาเนี่ย
ป้าแดงนี่ไหมที่อยู่ตรงข้ามพี่ใช่ไหม
ใช่โกเต็กนั่นแหละป้าแดงโกเต็กเนี่ยเขา
อืมอืม
แย่งซื้อกันเนี่ยเห็นไหมทั้งหมดเนี่ยคนนี้ซื้อ5ใบ ชื่อคุณจีโรจน์เนี่ยซื้อ5ใบใช่ไหมใบละ200ก็1,000เสร็จแล้วคุณเบนอยู่อะไรนะภูเก็ตขอซื้อ2ใบเนี่ยจะต้องส่งแล้วนะนี่ให้ดูแล้วคุณมานะเนี่ยอยู่สงขลาขอซื้อ2ใบนั่นเมื่อวานที่ไลฟ์สดกัน
อืม อืม นี่ อืม
แล้วก็เนี่ยคุณบอยอยู่ภูเก็ต คุณบอยอยู่ภูเก็ตเนาะขอซื้อ2ใบ
อืม
เนี่ยใบละ
ใบละเท่าไหร่ใบ200
200 บาท เขาขอซื้อคือเขาแย่งกันซื้อกัน
ของพี่มีอยู่ใบหนึ่งแต่พี่
เขาแย่งกันซื้อเมื่อวานประมูลกันในไลฟ์สดอัน
นะเก่งนะ อืมของเองสวยแต่ว่านะ
เขาแย่งกันซื้อใบละ200เนี่ยเสียงนี้เลย
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคนซื้อเขาจะต้องจ่ายตังค่าส่งมาก่อน49 บาท
อืม
คือว่าเขาไม่ได้ซื้อซีซัวไม่ได้ว่าหลอกให้เราส่งไปแล้วไม่ซื้อกัน
อืม
นี่อันนี้เก็บเงินปลายทางหมดเลยนะเนี่ยเก็บเงินปลายทางหมดเลยใช่
อ๋อเก่งนะตัวเองทำแบบนี้เออเก่งเก่ง
แล้ว คนซื้อก็เป็นคนในไลฟ์เรานี้แหละคนซื้อก็เป็นคนธรรมดาไม่ใช่โจรที่ไหน
อืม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  อืม
ไม่ใช่หลอกเป็นหมื่นเป็นแสน
ตัวเองรู้จักเลยนะ
ไม่เราเปิดไลฟ์สดนี่แหละแต่คนซื้อจริงเขาจะจ่ายมา49ค่าขนส่ง
อ๋อ เออเออใช่ใช่
ส่วนพอเราส่งไปเสร็จแล้ววันคนซื้อเขาก็ไปแกะของดูก่อนแล้วว่ามันใช่ไม่ใช่
อืม
ถ้าใช่ถ้าเขาแกะซองดูแล้วว่าเฮ้ยเป็นแบงค์ร้อยช้างแดง5ใบแบบเนี้ย
อืม
แล้วเขาค่อยจ่ายให้กับขนส่ง1,000 5ใบ 1,000หรือถ้าเกิด 2ใบก็400
อืม นะ อ๋อต้องเสียค่าขนส่งนะอืม
เขาค่อยจ่าย คนซื้อจริงกันเขาต้องกล้าเสียค่าขนส่ง49 บาท
อืมอืม
ไม่งั้นเขาสั่งเล่นเลยสั่งแล้วไม่รับสั่งแล้วไม่รับ
เออใช่ใช่
นั่นแหละกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยที่ว่า
อืม
ซื้อขายจริงแต่เราไม่บังคับว่าเฮ้ยคุณต้องเอามาเท่านั้นคุณต้องเอามาเท่านี้
อืม
คุณต้องซื้อฉันเท่านั้นเท่านี้ไม่